สี่ปอหมูกระทะร้านหมูกระทะในหล่มสักที่ทุกคนห้ามพลาด
นุ๊กรีวิว
วันนี้ไปจัดมาแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ย
ร้านพี่เขาไม่ได้มีแค่หมูกระทะอย่างเดียวนี่นะ มีอาหารครบวงจรขนาดนี้จะกินอะไรก่อนดีเนี่ย เมนูส้มตำเมนูยำของทานเล่นของทอด โอ้โห มีเพียบเลย
เฮ้ยมีซอยจุด้วย
แบบนี้ต้องจัดน้ำเก๊กฮวยมาแล้วล่ะ
คือมันเลิศสแมนแตนแท้
ร้านเปิดสี่โมงเย็นปิดสี่ทุ่มไม่มีวันหยุด
โอ้โห
ให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ หมูกระทะชุดเล็ก สองร้อย บาท ถ้ามาหลายคนจัดชุดใหญ่ไปเลย สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
นุ๊กรีวิวขอจัดชุดใหญ่เลยนะลูกพี่
ป้าดคือให้เยอะแท้ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้าผสมสองตัวนี้เข้ากันนะ อือหือ อย่างฟินเลย เห็นแวบๆที่ร้านเขามีเมนูแจ่วฮ้อนด้วย จัดมาเลยหนึ่งชุด มาลองกินน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนร้านนี้หรือยัง บอกได้คำเดียวว่าแซ่บอีหลี
เห็นแล้วอยากกินเลยดิ
วันนี้นัดเพื่อนไปกินสี่ปอหมูกระทะดีกว่า พิกัดร้านติดถนนหล่มสักชุมแพ
เลย
สี่แยกปากห้วยขอนแก่นมานิดเดียวนะจ๊ะ
เอางี้นะเอางี้เข้า Google Map ง่ายสุดพิมพ์คำว่าสี่ปอหมูกระทะ
มีใครเคยกินร้านนี้แล้วบ้างคอมเมนต์มาบอกนุกหน่อยนะว่าชอบเมนูไหนเป็นพิเศษ เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าอร่อยถ้าสั่งเพิ่มเนี่ยเริ่มต้น ห้าสิบบาทเอง ตอนนี้ที่ร้านเขามีโปรโมชั่น สั่งโค้กขวดใหญ่รับแก้วโค้กฟรีไปเลยหนึ่งใบ สแกนรับแก้วได้เลยโคตรเจ๋ง